การขับรถเรื่องคำเตือนและการเลื่อนบาะแถวที่2เพื่อเข้าสู่บาะแถวที่3 EP 241ตอนที่199 1คัน คันปรับตำแหน่งเบอจับส่วนกลางของคันปรับแล้วดึงขึ้นแล้วเลื่อนบอโดยขยับตัวเล็กน้อยไปที่ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจึงปล่อยคันปรับ2ขคันปรับเองพนักพิงโดยโน้มตัวลงมาพร้อมกับดึงคันเข้าหาตัวแล้วเอ็นพนักพิงเพื่อปรับเอ็นพิงตามต้องการแล้วจึงปล่อยคันปรับคำเตือนอย่าเอ็นพนักพิงมากเกินความจำเป็นเ็มคันนี้ภายจะมีเป็นทภาพในการป้องกันภัยสูงสุดหากเกิดการชนทางด้านหน้าหรือด้านหลังเมื่อผู้โดยสารนั่งตัวตรงหรือพักพิงกับเบาหากท่านนั่งเอ็นตัวสายโคกอาจจะเลื่อนสะโพก และกระตุกลัดที่หน้าท้องโดยตรงหรือคอของท่านอาสัมผัสโดยการสายคาดไหลโดยกันที่เกิดการชนทางด้านหน้าอัตราเสี่ยงต่อการเกิดการเสียชีวิตแลบาดเจ็บรุนแรงจะเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของการเอ็นพนักพิงการเลื่อนเบาะแถวที่2เพื่อเข้าสู่แถวที่3เฉพาะแบบติดกันการเข้าสู่เบาะแถว3การออกจากเบาะแถว3